สวัสดีค่ะ เซลพาอยู่ที่คูโบต้าปิติแทรกเตอร์นะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมขวัญใจชาวไร่อ้อยไร่มันกันเลย ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ ด้านหลังนี่เลยค่ะ เห็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ เขามีทั้งอ่าเขาเขาเรียกว่ารถซีรีส์ B นะคะ คุณลูกค้าคุณผู้ชม ตัวนี้เขามีทั้ง บี ยี่สิบเอ็ด บี ยี่สิบสี่ แล้วก็มี บี ยี่สิบเจ็ด นะคะ พูดกันง่ายๆ เอาชื่อย่อของเขาเป็นที่รู้จักกันในนามว่าไซส์ B ซีรีส์ B ก็แล้วกันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะคะ ส่วนมากแล้วนะคะซีรีส์ B นี้เขาก็จะทำงานเกี่ยวกับการบำรุงรักษาพืชไร่พืชสวนของเรานั่นเองนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะไม่ได้พาคุณผู้ชมมาทดลองขับแต่อย่างใดนะคะ แต่จะมาเล่าให้ฟังว่าอุปกรณ์ที่ติดมากับรถ บี ยี่สิบสี่ ในวันนี้นะคะ ก็จะมีโครงกันใบอ้อย แล้วก็ด้านหลังนะคะจะเป็นเครื่องสางใบอ้อย อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำหรับการเก็บเกี่ยวของอ่าชาวไร่อ้อยแล้วนะคะโครงโครงการอ้อยนี่ก็ง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชม ก็ สามารถขับเข้าในไร่อ้อยของเราในช่วงที่แบบว่าอ้อยต้นสูงแล้วใบหนาแล้วนะคะ เข้าไปนะคะเราใส่หมวกใส่อ่า เรียบร้อยกันกันใบอ้อยเรียบร้อย แต่ว่าก็ต้องมีโครงด้วย เพราะว่าเขาจะได้มาไม่มาเกี่ยวตัวของเรานะคะ จะได้ทำงานสะดวกขึ้น สามารถเข้าไปทำงานหรือว่าใส่ปุ๋ยในช่วงที่ใบท่วมได้นะคะอ่าอันที่สองนะคะด้านหลัง นะคะ ด้านหลังของเรานะคะก็จะเป็นเครื่องสางใบอ้อย ตัวนี้สำคัญมากแล้วก็ อาชาวไร่อ้อยเป็นที่นิยมมากต้องการมากในช่วงเก็บเกี่ยวก็คือช่วงที่จะตัดอ้อยขาย เครื่องตัวนี้เราสามารถเข้าไป ก่อนการตัดนะคะสามารถเข้าไปสางนะคะก็คือเข้าไปหมุนหมุนหมุนใบพัดให้ ให้ใบอ้อยมันมันหลุดลงพื้นและเราสามารถตัดได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกต่อการทำงานนะคะ นอกจากอุปกรณ์สองชิ้นนี้นะคะซีรีส์ B ของเรานะคะยังสามารถต่อพ่วงกับอุปกรณ์อีกมากมายหลายชิ้นนะคะเช่นเครื่องพ่นอเนกประสงค์นะคะเครื่องใส่ปุ๋ยนะคะแล้วก็ยังมีผานมีโรตารี่ซึ่งซึ่งสามารถเข้าไปทำการไถกลบหรือว่าบำรุงรักษาในช่วง ต้นต้นกล้ายังเล็กๆได้นะคะ สำหรับโปรโมชั่นของซีรีส์ B เดือนนี้นะคะ เราจัดให้กันหลากหลายโปรเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งฟรีดาวน์นะคะ ดาวน์น้อยนะคะ และพิเศษสุดๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าชาวไร่อ้อยนะคะ เราให้ผ่อนแบบไม่มีงวดย่อยรายปี ผ่อนยาวสูงสุดกันไปเลย เจ็ด ปีนะคะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะ หลังจากที่ฟังสรรพคุณของซีรีส์ B มาแล้วนะคะ สุดท้ายนี้พี่พาก็จะมาเล่าถึงจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของรุ่นซีรีส์ B นะคะ จุดแข็งของซีรีส์ B ก็คือเป็นตัวรถเล็กกระทัดรัดนะคะ สามารถเข้างานไร่เข้างานสวนได้นะคะบำรุงรักษาได้อเนกประสงค์เลยนะคะ จุดอ่อนของเขาก็คือนะคะ รถขายดีมากหมดเร็วค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ให้รีบทักเข้ามาที่คูโบต้าปิติแทรกเตอร์นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด สอง ห้า หก หรือโทรหาพี่พาโดยตรงค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่พาก็ฝากคุณลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตามคลิปวิดีโอของเราผ่านทางช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ นะคะ เป็น TikTok นะคะ เป็น YouTube หรือว่า Facebook นะคะ พี่พาและทีมงานนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ